มีพุทธพจน์อยู่ บทหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับ ผู้ชี้ขุมทรัพย์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าณเตอหังอานันทตถาปรกมิสสามิ อานนท์ เราไม่พยายามทำกับพวกเธออย่างทนุถนอม ยถากุมภกาโรอามะเกอามะกะมัตเต เหมือนพวกช่างหม้อทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ นิคไคหะนิคไคหาหังอานันทวัคขามิ อานนท์เราจักขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุดปไวหะปไวหาหังอานันทวัคขามิ อานนท์ เราจักชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด โยสาโรโสทัสสติ ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจักทนอยู่ได้ สำหรับ ผู้ที่ นับถือ พระรัตนตรัยแล้วก็ ถือปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเจ้า นั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง มีความ อดทนก็เรียกว่ามีมรรคผลเป็นแก่นสาร ต้องอดทนกับอะไรต้องอดทนกับคำขนาบ คำกล่าวโทษของครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ที่ ขนาบ และชี้โทษ บรรดา สิกขาบท วินัย ศีลวัดปฏิบัติต่างๆที่ พระเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้นั่นคือ สิ่งที่ขนาบเราเอาไว้ แล้วการชี้โทษต่างๆนั้นก็เป็นการชี้โทษตั้งแต่ โทษเล็กๆน้อยๆไปจนถึงโทษ ที่ใหญ่ ซึ่งเราจะต้อง ให้ความ เคารพ เหมือนอย่างว่าเรามี เป้าหมายคือมรรคผล เป็นที่ไปในเบื้องหน้านี่คือคติหรือสิ่งที่ชาวพุทธจะต้องยึดถือ มิฉะนั้นแล้วก็จะออกจากหนทาง ของ ความเป็นชาวพุทธออกจากหนทางแห่งอริยมรรคมีองค์8ไม่ได้มีมรรคผลเป็นแก่นสาร เมื่อไม่ได้มีมรรคผลเป็นแก่นสารก็ไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ การที่จะปรารถนาความพ้นทุกข์ นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตั้งจิตเอาไว้ ให้มั่นไม่ว่าจะเป็น ฆราวาสหรือเป็น พระภิกษุสงฆ์ก็ตามจะต้องไต่เต้าพัฒนาตัวเองมาตามลำดับ โดยเฉพาะพระสงฆ์นั้นจะเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้อง ตระหนักกว่า ชาวบ้านทั่วไปเสียอีก นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นผู้ที่บวชเข้ามาเพื่อที่จะได้มีเวลาเนื่องจากว่าฆราวาสนั้น เป็น ทางมาแห่งธุลี สำเร็จมรรคผลได้โดยยากแต่ว่าการบวชเป็นโอกาสว่าง มีเวลาที่จะบำเพ็ญสมณธรรม ความสงบ ความระงับ เพื่อที่จะไปถึงมรรคผลนิพพาน ได้มากกว่าฆราวาสโดยทั่วๆไป ไม่มีใคร ที่ว่า ใครจำเป็นกว่ากันในการที่จะ ดับกิเลส มากกว่ากันระหว่างพระกับโยมจริงๆแล้วทุกคนมีความ จำเป็นเท่าๆกัน มีความต้องการเท่าๆกัน แต่ ทุกคนมีโอกาส ไม่เหมือนกัน มีภูมิธรรมไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าฆราวาสที่จะออกไปบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่ ก็จึงจำเป็นที่ต้องสละ เรือนออกไปบวช นี่คือ ทำไมจึงมีสองอย่าง คือมีทั้งพระและก็มีทั้งฆราวาส จริงๆแล้วมีบริษัทสี่คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ฆราวาสก็ มีทั้งฆราวาสที่บริโภคกามและฆราวาสผู้ ไม่บริโภคกาม ผู้นุ่งห่มผ้าขาว ฉะนั้นแล้ว จากพุทธพจน์ เมื่อกี้นี้ พระเจ้าทรงเปรียบ พระองค์ว่าเหมือนกันกับ ทรงเปรียบว่าพระองค์จะไม่ทำอย่างที่ช่างหม้อ ทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ คือหม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่เนี่ย พวกช่างหม้อก็ จะทำอย่างระมัดระวัง นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็จะ ทำเต็มที่เลย พอไล่ก็ไล่พอว่าให้แรงๆก็ว่าให้แรงๆนะครับดังที่มีคำกล่าวแรงๆตำหนิแรงๆจาก พระพุทธเจ้าในอดีตว่าโมฆบุรุษเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่าง นะครับ นั่นก็คือ ผู้คอยชี้โทษทีนี้ ผู้คอยชี้โทษเนี่ยมักจะมีลักษณะ เป็นคนที่กล่าวแรงๆแบบนี้ชี้โทษ แล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุดขนาดและขนาดอีกไม่มีหยุดโดยเฉพาะในลักษณะของความเป็นครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เปรียบเสมือนผู้ชี้ขุมทรัพย์ ฉะนั้นแล้ว ผู้ใดที่ต้องการที่จะเรียนให้จบวิชาการเรียนให้จบ หลักสูตรเนี่ย